MAZDA 2 สีแดงตัวท็อปสุดในปี 2019 Skyactiv Technology เครื่อง 1.3 ท็อปแบบนี้ 439,000 ปีแรก 5,600 ปีต่อไป 8,600 บาท คันนี้มีดียังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูสคาร์วันนี้นะครับผมอยู่กับ MAZDA 2 สีแดงเครื่อง 1.3 ตัวท็อปสุดในปี 2019 คันนี้เป็นซีดาน Skyactiv Technology จัดเต็มแน่นอนราคาค่าตัว 439,000 ปีแรก 5,600 ปีต่อไป 8,500 บาทโดยประมาณนะ มาดูกันคันนี้สวยยังไง เริ่มแรกเลยสีแดง MAZDA แบบนี้นะครับค่อนข้างสวยแดงเลือดนกนะครับเป็นเฉดที่สวยมากฮิตกันมากในหมู่ซีดานในหมู่รถเก๋งเล็กนะครับแล้ว MAZDA 2 คันนี้บอกเลยระบบไฟจัดเต็มนะครับผมเป็น LED มีไฟตัดหมอกไหมมีนะครับค่อนข้างสวยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาแบบนี้ดำแดงเงินตัดแบบนี้นะครับชุดโครเมียมลากยาวมาตรงกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นสี เทาเมทัลลิกนะครับแล้วก็มีตัดดำด้วยเนาะก็โลโก้ MAZDA ตรงนี้นะครับ ภายนอกดีไซน์ 10 เต็ม 10 ไม่หักเพราะ MAZDA สวยอยู่แล้วระบบฟังก์ชันจัดเต็มมีความเป็นซีดานนะครับผมก็แบบนี้เลยสวยๆนะครับมีความเรียบหรูดูแพงนะครับ แม็ก เป็นสีเทาแลมโบนะครับจับคู่มากับยางแบบนี้นะฮะรถค่อนข้างสวยเลยนะครับผมก็ได้เลยนะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอด LED แล้วจะสังเกตได้ว่าเนี่ยดูเลยเป็นหลอด LED นะครับแล้วก็ครอบสีดำมาตัดกับตัวถังสีแดงนะครับผมตัวนี้มี keyless ด้วย Smart Keyless นะครับไม่ต้องกดกุญแจแล้วเดินมาเปิดขึ้นได้เลยนะครับ มาครับผมยังมาต่อกันอยู่ที่ตรงนี้ครับชุดสเกิร์ตก็สวยนะชุดสเกิร์ตตัดดำแดงนะข้างๆนะครับแล้วก็ซุ้มล้อหลังแบบนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้าย ไฟท้ายนะครับผมเต็มวงแบบนี้เลยเป็นสีแดงนะครับ ตัดกับ LED นี่เลยนะครับเป็นหลอด LED แล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังมาให้ถึง 2 จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ถึง 2 จุด แล้วก็ ชุดแต่งท่อคู่นะฮะหล่อมาก ภายนอก 10 เต็ม 10 ไม่หักและเป็นตัวท็อปสุดภายในผมบอกเลยล้นมากเดี๋ยวไปดูกัน ภายในเบาะนะครับเป็นลายดำแดงแบบนี้อันนี้เดิมโรงงานนะครับดูนี่พนักพิงนะครับเห็นไหม กัดมาให้เป็นสีดำแดงเบาะหนังจัดเต็มระบบ multifunction ล้นๆนะครับรับสายเปลี่ยนสายโทรออกโทรเข้าฟังเพลงได้หมดแอร์อัตโนมัติปุ่ม push start แล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ระบบไขแอร์แบ็กมีให้ 2 ลูกจอกลางเดิมโรงงาน touch screen ได้นะฮะตัวนี้ <coughs> นะครับผม controller มีนะครับสามารถ control ทุกอย่างได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรอีกอะโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแอร์แบ็กก็เต็มมา 2 ลูกนะครับไฟห้องโดยสารใช้ได้หมดเลยนะครับกระจก แต่งหน้ามีมาให้ถึง 2 บานนะครับด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะไฟตอนท้ายห้องโดยสารใช้ได้นะครับ บอกเลยว่าคือ MAZDA 2เนี่ยเขาเด่นเรื่องของดีไซน์อยู่แล้ว interior ภายในเก็บมาดีมาก คันนี้เรียบหรูดูแพงและด้านนอกสวยมากชุดแต่งครบด้านในระบบฟังก์ชันจัดเต็ม ปีแรกประมาณ 5,600 ปีต่อไป 8,500 ค่อนข้างคุ้มและลงตัวมาก ใครมีกำลังหน่อย คันนี้ผมต้องบอกตรงๆ ใครมีกำลังหน่อย นะครับ เป็นแบบหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศใช้งานในเมืองเป็นหลัก คันนี้สวยจบ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ชุดแต่งเข้ามาเต็มมาก และคันนี้สดๆ ปี 19 สีแดงสวยมากๆ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัย ประกันช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 1 ปี 24 ชั่วโมงก็จัดไปนะครับ ซื้อขายได้ทั่วประเทศนะ เซ็นเอกสารถึงที่ทำสัญญาถึงบ้าน ส่งรถถึงบ้านนะครับผม ตรงนี้มีมาให้แล้วก็ผมชอบนะ เวลาถ้าเกิดเราขับอ่ะ มันจะมีตัววัดความเร็วขึ้นมาตรงเนี้ยก็ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ Mazda โดดเด่นอยู่แล้วครับ เรื่องภายในเรื่องเทคโนโลยีผม ให้ไล่สเปคเนี่ยคงไม่หมด แต่บอกเลยว่าใครเป็นสายที่ใช้งานแบบฟังก์ชัน หรือแบบ หล่อๆ ในเมืองคันนี้ตอบโจทย์คุณมากๆ แต่ไปดูด้านหลังกันอาจจะมีจุดพิจารณาบางอย่างไปดูกันครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้มีเหมือนกันนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังแต่สังเกตได้ว่านะขาเนี่ยเหลือน้อย นะฮะ legroom เนี่ยก็เหลือน้อย คือ มันค่อนข้างเล็กไอ้ก็ต้องเรียนตามตรงให้ทราบมันค่อนข้างแคบกว่า พวกคู่แข่ง เช่นเป็น City เป็น Vios อะไรเงี้ยตัวนี้แคบกว่าแต่แลกกันมาด้วยความหรูหราถามว่านั่งในเมืองสบายๆนะครับระยะแบบ 200-300 กิโลได้เลย แต่เดินทางไกลกว่านั้นอาจจะมีอึดอัดนิดหน่อยนะฮะอันนี้ต้องเรียนตามตรงให้ทราบแต่แลกมากับระบบฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีมากๆ รถเล็กนิดหน่อย แต่ช่วงล่างดีมาก เข้าโค้งอะไรขับขี่ปลอดภัยแน่นอนผมใช้อยู่แล้วเนาะ ค่อนข้างดีเลยคันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ 5,600 บาทในการผ่อนกับฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มถ้าใช้งานในเมืองและใช้งานแบบเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศที่แบบต้องการรถสวยๆ ไว้คุยงานคุยกันคันนี้จบเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ท็อปสุดแล้วในปี 2019 นะครับ ท็อปแบบสุดๆ ไปเลย ราคาค่าตัว 439,000 นะครับ ปีแรก 5,600 ปีต่อไป 8,500 ครบลงตัวสวยงามนะครับ ใครใช้ฟังก์ชันเน้นๆหน่อย ความเรียบหรูดูแพงอยากให้มีคันนี้ตอบโจทย์คุณจริงๆนะครับ ใช้งานในเมืองและอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากความหรูหราอลังการแล้วเนี่ย ประหยัดน้ำมันมากมาก MAZDA 2 ผมบอกเลยประหยัดน้ำมันมาก ช่วงล่างดีมากนะครับ เทียบกับ Vios หรืออะไรเงี้ย ถ้าระยะยาวนะ ผมว่าคันนี้ดีกว่าเยอะเลย ภาษีดีกว่าทั้งหน้าตาและ maintenance ในการบำรุงรักษานะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เฮียปังออกได้ทุกอาชีพกระบะมีทุกประเภท เก๋งมีเยอะมาก ใครสนใจโทรมาสำหรับวันนี้ผมปลื้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ